มาครับคุณผู้ชมวันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ บอกได้เลยว่าสภาพแรกเข้าสวยจัดนะคันนี้ Camry นะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G โฉมปี สองพันสิบเก้า ได้เป็น เอ ซี วี เจ็ดสิบ นะครับผมคันนี้ออกห้างป้ายแดงล้านกว่า แต่ราคาร่วงไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้เหลือเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครอยากดูสภาพภายในสภาพตัวห้องเครื่อง ออปชั่น ฟังก์ชันนะครับ ตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลย ผมบอกได้เลยวันนี้รีวิวละเอียดเหมือนเช่นเคยแน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับที่ปรึกษาด้านงานขายบริษัททอโต้นะฮะมีรถสวยแนะนำเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะครับผมคันนี้เลยนะ Toyota นะครับ Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G โฉมปี สองพันสิบเก้า หรือว่า เอ ซี วี เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะฮะเช็คระยะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรก ราคาร่วงจากป้ายแดงไปเนี่ยเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสำหรับรถคันนี้นะ ออกห้างป้ายแดงเป็นล้านนะครับล้านสองล้านสามนะครับแต่พอมาเป็นมือสองเหลือเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่น่าเชื่อนะพี่นะแคมรี่ราคาเท่าอัลติสเลยนะครับไปป้ายแดงเนี่ยหกแสนกว่าพี่ได้แค่อัลติสนะแต่ถ้าพี่มามือสองนะครับพี่ได้แคมรี่ตัว สองจุดศูนย์ จี เครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับผมสวยมากคันนี้รายละเอียดต่างๆนะครับผมแจ้งในคลิปแน่นอนนะฮะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้มีการปรับสีขัดสปาให้แต่อย่างใดนะฮะแต่ผมอยากจะให้เห็นนะฮะ สภาพแรกเข้าที่บริษัทผมนะครับนับนำรถเข้ามาว่าสภาพแรกเข้าเนี่ยสวยเนี้ยบแค่ไหนนะครับเริ่มต้นกันเลยนะฮะที่ตัวด้านหน้าของเขานะครับ อันนี้เลขทะเบียน สามหนึ่งสามสี่ กรุงเทพมหานครนะฮะชุดกระจังด้านหน้านะครับสีดำ gloss black แบบนี้นะฮะมาพร้อมโลโก้โตโยต้าโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับกันกระจังกันชนด้านหน้าไร้ริ้วรอยการขีดการข่วนนะฮะจะมีร่องรอย ละอองพวก คราบโคลนคราบอะไรต่างๆพวกนี้เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับสิ่งสกปรกเนี่ยพี่ๆไม่ต้องไปดูนะฮะไฟตัดหมอกมีให้ครบนะฮะเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนนี่ฝั่งละสองจุดนะด้านหน้านะครับมีให้ครบระบบความปลอดภัยแน่นแน่นอน ไฟนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light มีไปให้แบบจุใจนะฮะคันนี้โคมไฟไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมรอยต่อตัวรถค่อนข้างแนบสนิทนะครับซุ้มล้อโป่งล้อเดิมๆคมๆเสียงบางๆแบบนี้นะครับผมแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะคันนี้ขอบสิบหกขออภัยยางขนาด สองศูนย์ห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นิ้วนั่นเองนะครับยางได้เป็นยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ดิสเบรก เอ บี เอส ทั้งสี่ล้อยางยี่ห้อ Bridgestone Turanza นะครับพี่ๆนะดอกร่องยางเหลือหนาลึกนะคันนี้ ผ้าบงผ้าเบรกเดี๋ยวผมเช็คให้ช่วงล่างเดิมแท้แน่นอน นะครับโช้คอัพเดิมนะครับรายอัพเดิมเลยนะฮะไม่มีการเติมแต่งใดๆทั้งสิ้นรถที่ดีนะครับคือรถเดิมผมบอกได้เลยนะฮะ ฝาโปร่งผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถค่อนข้างที่จะคมสวยนะครับนี่แบบนี้เลยสันเหลี่ยมนูนแบบนี้ นี่ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มให้เห็นกวนใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ ตัวซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะครับไฟนะฮะเดี๋ยวผมไปขัดให้นะไฟหน้าจะมีคราบเหลืองนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมขัดให้แน่นอนนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อเดิมๆนะฮะล้อแม็กนะครับไม่มีรอยเบียดขอบฟุตบาทมาแต่อย่างใดนะฮะล้อแม็กขอบสิบหกนิ้วนะครับ สวยมากนะฮะเดี๋ยวขัดสีให้สปาให้สวยกริบแน่นอนภาษีพรบนะครับเดี๋ยวผมต่อให้ใหม่กระจกติดฟิล์มให้แล้วรอบคัน นะครับปัดน้ำฝนออโต้นะแล้วก็คันนี้นะครับกระจกมองข้างหรือว่ากระจกหูช้างเนี่ยได้เป็นแบบ ไฟฟ้าแล้วนะครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะคันนี้มีพร้อมกับ blind spot monitor แจ้งเตือนมุมอับสายตาให้ด้วย ขอบกระจกเนี่ยจะได้เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เส้นโครเมียมคมๆมือเปิดประตูได้สีโครเมียมนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถค่อนข้างที่จะคมสวยเนี่ยผมให้ดูเลยนะครับ สันเหลี่ยมมุมตัวรถตัวขอบตัวอะไรพวกนี้นะฮะไม่มีรอยบุบรอยลักที่ไม่เห็นนะครับ ตัวนี้นะฮะให้ดูโครงสร้างก่อนเลยนะดูรถนะครับให้คำนึงถึงโครงสร้างเป็นหลักนะฮะเนี่ยน็อตเสา A น็อตยึดต่างๆพวกนี้ นะครับจุดยึดจุดหมุนพวกนี้นะฮะจะต้องไม่มีรอยถอดรอยขันนะครับแผงประตูสภาพภายในสวยมากนะครับบุหนังบุนุ่มมาอย่างดีเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะฮะมีที่เก็บเอกสารมีช่องใส่ แก้วน้ำนะครับมีให้ครบเลย ซีลประตูพวกนี้นะครับสปอตเป็นอาร์พวกนี้นะครับต้องอยู่ครบยางรองฝาประตูนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับฝาประตูเดิมๆนะเรามาดู scuff plate นะครับ ปั๊มแคมรี่แบบนี้นะฮะไม่มีถอดไม่มีขันนะแล้วก็สิ่งต่อไปที่เราต้องดูนะฮะโครงสร้างของเขาคือ ตัวน็อตยึดฝาประตูนะครับหรือว่าน็อตเสา B นั่นเอง ข้างหน้าเมื่อกี้เลขน็อตเสา A นะครับคันนี้เลขน็อตเสา B นะฮะเบอร์สิบเอ็ดไม่มีถอดขันพี่ๆดูตามมุมตามขอบพวกนี้นะครับจะไม่มีรอยถลอกของสีน็อตต้องเป็นสีเดียวกันกับโครงสร้างนะครับต้องเป็นสีนี้เท่านั้นไม่มีการถลอกปอกเปิดใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้ามีรอยขันรอยถอดมาแสดงว่าถอดฝาประตูไปซ่อมมาแน่นอนนะครับ ตัวสติ๊กเกอร์ Airbag นะครับผมนี่แผ่นเพจเลเบลเลขโครงเลขเครื่องเลขเฟรมนะครับบอกหมดตรงกันกับในสำเนาเล่มเท่านั้นนะครับหรือว่าจะเป็นตัว อันนี้นะฮะผลิตปีสองพันสิบเก้าเดือนสิงหาคมนะครับ น็อตกรประตูอะไรต่างๆพวกนี้ต้องอยู่ครบนะสติ๊กเกอร์มกโครงสร้างเนี่ยเราดูนี้ก่อนเลยนะครับ สปอตเมนอาร์คนะครับสปอตเมนอาร์คกลมสวยแบบนี้นะครับเรียบเรียงเนียนแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยกริบนะพี่ๆนะที่ท่านไหนสนใจนะครับรีบติดต่อหาผมด่วนนะศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดหรือว่าจะมาลอง test drive จะมาลองทดลองขับขี่กันก่อนก็ได้นะครับเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะปรับพับไฟฟ้านะแปดทิศทางแบบนี้นิ่มๆเลย นะครับ ตัวเบาะเงางามมากเดินทางไกลเนี่ยค่อนข้างสบายเดี๋ยวภายในเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมอีกทีขออนุญาตพาชมโครงสร้างรถก่อนละกันนะครับ มาถึงข้างด้านหลังกันบ้างนะครับ แผงประตูก็เช่นเดียวกันด้านในบุหนังบุนุ่มสีดำมามีไฟส่องสว่างนะครับ ตรงภาคพื้น แล้วก็ คันนี้นะครับมีม่านมือให้นะครับสำหรับด้านข้างเพิ่มความเป็นส่วนตัวความ private ความ exclusive ให้อีกนะครับฟิล์มติดมาเป็น สาม เอ็ม นะฟิล์มกันรอย สาม เอ็ม นะครับฟิล์มของดีเลยนะฮะไม่ต้องไปหาติดเพิ่มนะพี่ๆนะ สันเหลี่ยมมุมตัวรถพวกนี้เราไล่เรียงกันดูนะครับสปอตเป็นอาร์คเนี่ยรอยคีบ robot ต้องอยู่นะ รอยคีบ robot นะครับเป็นรอยที่นะฮะหุ่นยนต์ของโรงงานนำโครงสร้างรถคันนี้ไปจุ่มสีเขาจะทิ้งรอยคีบ robot นี้ไว้ ถ้ามีการทำสีถ้ารถมีการชนมารอยคีบ robot เนี่ยส่วนใหญ่จะหายไปนะครับสังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะ นะฮะด้านในจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับผมดูแลรักษาง่ายเบาะดำเนี่ยคุมโทนเข้มด้วยนะครับ ช่ององช่องแอร์ช่องชาร์จ ยู เอส บี มีให้ครบนะครับสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้นะครับก็จะมีที่วางแขนพักศอกมาให้นะครับ มาเปิดให้นะฮะ ที่วางแขนพักศอกก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับด้านหลังก็จะเป็นช่อง หยิบของได้นะครับเปิดปิดได้นะฮะ สวยๆแบบนี้ โอ้โหเป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหาร D segment ราคาเท่าอัลติสนะครับ คุ้มแน่นอนคันนี้ขายได้ไปผมบอกได้เลยว่าโชคดีสุดดิสเบรก เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผมบอกได้เลยว่า สุดยอดไปเลยนะคันนี้ แล้วก็ช่วงล่างนิ่มมากนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ เข้าโค้งนะฮะมั่นใจได้เลยนะฮะโค้งมาเร็วเนี่ยเอาอยู่แน่นอนสำหรับแคมรี่นะ ออปชั่นออปชงออปชั่นเยอะออปชั่นเพียบ นะฮะรอยต่อตัวรถนะครับแนบสนิทกันด้านท้ายไม่มีการชนการเฉี่ยวนะฮะนี่ โครงสร้างสวยมากนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนติดมาให้ด้านท้ายถึง สี่จุดสี่ ตำแหน่ง ไฟท้ายเป็นลาย guiding เส้นแบบ แอล อี ดี Camry สองจุดศูนย์ นะ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายดูนะครับพี่ๆนะ ตัวนี้มีกล้องถอยมาให้นะครับกล้องถอยจะเป็นกล้องเดิมนะ นี่เลยนะครับ นี่มีพรมแถมไปให้ด้วยนะฮะพรมอยู่ด้านหลังนะครับพี่ๆนะ นี่ใครสงสัยนะครับมีพรมให้ไหมมีให้นะฮะ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับผมคันนี้เครื่องมืออยู่ครบ แม่แรงยางอะไหล่ก็จะเป็นยางอะไหล่ล้อแบบเดียวกันกับด้านนอกด้วยซีลยางทำมะพร้าวพวกนี้อยู่ครบนะครับ ซีลเดิมนะครับซีลทำมะพร้าวสีไข่ไก่ภายในไม่เปียกไม่ชื้นนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนผมรับประกันให้ได้นะครับ โครงสร้างตัวรถดีมากๆนะครับพี่ๆนะนี่ สวยจัดนะฮะผมพาดูทุกซอกทุกมุมนะดูแบบละเอียดนะน็อตยึดฝาท้ายยังเดิมเลยพี่ นะฮะไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับผม สวยๆแบบนี้นะฮะในราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะรีบติดต่อหาผมด่วนนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะฮะผมเซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันนี่ โอ้โหหล่อมากนะฮะแคมรี่คันนี้ใครได้ขับเนี่ยโอ้โห ความเป็นความฝันของใครหลายคนเลยนะสำหรับ เอ ซี วี เจ็ดสิบ เพราะว่าออปชั่นฟังก์ชันทำมาค่อนข้างครบแล้วนะครับ ม่านมือม่านหลังอะไรครบเลยม่านหลังไฟฟ้าด้วย นะฮะ โครงสร้างของเขาดีมากๆนะครับ ทั้ง สี่ มุมนะ ดูให้ละเอียดนะฮะ มาทดลองขับขี่มาทดลอง test drive กันก่อนได้นะครับผมพี่ๆติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะ น็อตซอกประตูเสา A นะครับไม่มีถอดไม่มีแกะนะ พวกเนี้ย สวยคมนะครับพี่ๆนะอืมนี่เม็ดอาร์คเม็ดสปอตนะครับ คมๆเดิมๆนะฮะ สภาพเนียนกริบแบบนี้รีบเลยนะครับโทรหาผมด่วนนะสองข้างเราดูนะ เราไม่ได้ดูข้างเดียวนะพี่ๆนะน็อตพวกนี้นะครับดูให้หมดทั้งสองข้างสติ๊กเกอร์เนี่ยมีรอยสีฉลับออกมาไหมนะครับมีรอยพ่นสีทับมาไหมนะครับผมคันนี้สวยใสไร้ริ้วรอยแน่นอน scuff plate ตรงๆ เป๊ะๆสวยๆ แผงประตูนะครับ ฝั่งคนขับเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับออปชันฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะครับ กระจกออโต้ได้ทั้ง สี่ บานนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะมีcentral lock ล็อกรถแล้วกระจกมีมาให้ครบ อ่าแล้วก็ปรับพับกระจกหูช้างเป็นจอยสติ๊กแบบนี้ อาร์ แอล ปรับได้หมด Memory Seat นะครับ จดจำที่นั่งฝั่งคนขับก็มีมาให้ด้วย ฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีตัวดันหลังมาให้สำหรับเบาะปรับแปดทิศทาง นะครับ ขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลยแล้วกันนะฮะก่อนที่จะเข้าไปในตัวรถขออนุญาต อธิบายปุ่ม Option Function การใช้งานก่อนละกัน เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝาท้ายนะครับ A off นะฮะ ดับเครื่องเวลารถติดนะฮะ แล้วก็ช่วย save ได้เยอะเลยนะครับ การลื่นการถลายมีให้ traction control นะครับ ช่องใส่เหรียญนะฮะ ตัวนี้เป็นเปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับ มานี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าในตัวรถนะ นะครับ ภายในดำสวยมากคอนโซลคอนโซลสีดำหมด กุญแจ Smart Entry Keyless แบบนี้นะครับ มีปุ่ม Push Start ไม่ใช่ระบบไขเสียบแล้วเรียบร้อย นะครับ ปุ่ม Push Start จะอยู่ทางด้านขวามือเหยียบเบรกแล้วกด Start ได้เลย นะครับ โอ้โห เหมือนขับยานเลยพี่ๆนะฮะ สวยกริบนะครับ นี่ออปชันฟังก์ชันภายในล้ำๆครบๆแบบนี้นะครับพวงมาลัยไฟฟ้าเป็น อี พี เอส นะครับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังแบบ soft touch พวงมาลัยเบามากนะครับควบคุมทิศทางได้ง่ายนะฮะคันนี้มี cruise control นะครับผมนี่มี cruise control ให้ด้วยที่พวงมาลัยแอร์แบ็กมีให้ทั้งหมด เจ็ด ใบ สั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงวางสายรับสายได้หมดเลยโทรเข้าโทรออกนะครับนี่เขาก็จะบอกเลยหน้าจอสี ที เอฟ ที ว่าเปิดฝากระโปรงทิ้งไว้นะนะครับเขาจะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้เลย เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันโลนะครับรถเช็คระยะตลอดนะพี่ๆไม่สบายใจได้นะครับน้ำมันผมเติมไปแล้วมาตรวัดเรือนไมล์แบบเรืองแสง ไม่มีไฟบอกสถานะผิดปกติไม่มีขึ้นแน่นอนนะครับนี่เซตได้ตั้งค่าได้นะครับผม Blind Spot Monitor ระบบช่วยจอดนะครับ อาร์ ซี ที เอ นะฮะเปิดปิดได้หมดเลยนะครับ คันนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะฮะ นี่ นะครับ เข้าครั้งต่อไปนะฮะที่ สองแสนโลนะคันนี้ นะฮะโอ้โหใช้กันไปยาวๆอีก ห้าหมื่น กว่าโลพี่ๆนะครับใช้กันไปยาวๆได้เลยนะฮะ สวยจัดนะครับผมใครที่สนใจนะฮะรีบติดต่อหาผมด่วนนะ จอนะครับผม touch screen นะฮะมีเรียกได้ว่ากล้องถอยให้นะครับ จอเดิมแท้จากโรงงานนะฮะเชื่อมต่อ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้หมดนะครับ YouTube Bluetooth ยู เอส บี นะครับ Smart Device Link นะครับผมได้หมดเลยนะแอร์เป็น Dual Zone นะครับ แยกปรับซ้ายขวา สอง ฝั่งหน้าจอดิจิตอลนะครับผมแอร์แรงมากนะฮะคันนี้ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีปลั๊กชาร์จ outlet charge นะครับ มี ยู เอส บี ชาร์จนะฮะแล้วก็มี wireless charger นะครับ ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายให้ด้วยนะครับ ด้านล่างตรงนี้เลื่อนเก็บได้นะฮะมีที่เก็บของด้านในนะตรงนี้ นี่สวยๆหรูหราหมาเห่ามากนะครับอันนี้หัวเกียร์หุ้มหนังมาค่อนข้างสวยนะฮะมีเกียร์ S ไว้ด้วยนะฮะเป็นเกียร์ต่ำนะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเปลี่ยนเกียร์เองได้หมดเลย มีให้กันถึง หก ระดับนะครับ เกียร์ R นะครับผมมีกล้องบันทึกได้ไม่ใช่ขออภัยกล้องนะครับกล้องถอยช่วยในการถอยจอดนะครับมีเส้นบอกระยะ ชัดเจนมองเห็นได้ง่ายนะครับผมคันนี้ปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้นะฮะแล้วก็ปรับเปลี่ยนเส้นบอกระยะได้ เช่นเดียวกัน คอนโซลตรงกลางเป็นสีดำ gloss black นะครับผมคันนี้มีที่วางแก้วมาให้ เบรกมือไฟฟ้ามาพร้อม auto brake hold นะฮะที่วางแขนพักศอกหุ้มหนังอย่างดี ด้านในนะครับก็จะมีที่เก็บของใส่ของได้หมดเลยนะครับ คอนโซลนะครับด้านหน้าก็จะเป็นลายไม้สวยๆ พร้อมไฟ ambient light นะฮะสร้างบรรยากาศในห้องผู้โดยสารนะครับ คันนี้เล่มดำอยู่ครบนะ สมุดคู่มือการใช้งานอยู่ครบ กุญแจมีให้ สอง ดอกนะคันนี้นะครับไม่ได้มีดอกเดียวนะ มีถึงด้วยกันถึง สอง ดอกเลยนะครับด้านหลังกว้างมากนะฮะใครที่อยากได้ feeling ผู้บริหารนะครับ Camry เนี่ยตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะครับกระจกตัดแสงเป็นแบบออโต้นะครับพี่ๆนะสวยมากนะ ไฟอ่านหนังสือเป็น แอล อี ดี นะครับผมนี่ ที่เก็บแว่นนะฮะครบเลยนะคันนี้ ไม่มีรอยจดรอยเจิมนะครับผมสะอาดสะอ้านมาก อันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วกันออปชันฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่ได้คิ้วขี้ริ้วขี้เหร่เลยออปชันฟังก์ชันก็ถือว่าตอบโจทย์และครบครันและสำหรับยุคพศนี้นะครับ ภายในดำเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม เปิดฝากระโปรงนะ ผมเปิดมือเดียวนะเนี่ยนะครับ นี่เปิดฝากระโปรงมือเดียวได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินล้วนนะครับ เครื่องยนต์ Toyota วี วี ที ไอ W นะครับผมนี่ประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ อัตราการเร่งค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเทียบกันกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ของค่ายอื่น ผมว่า Toyota ก็ เป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดน้ำมันกว่านะ แต่ถ้าเทียบกันกับ รถที่เครื่องยนต์ต่างกันนะครับ มันอัตราการเร่งอัตราการกินน้ำมันมันแตกต่างกว่าอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้นะฮะขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับโช้คองโช้คอัพช่วงล่างนะครับ เดิมแท้หมดนะฮะน็อตไม่มีการแกะการขาดกระปุกเบรก เอ บี เอส นะครับสายฟงสายไฟไม่มีรอยหนูแทะนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย เครื่องไม่ดันควันไม่ไหลน้ำไม่เดินแน่นอนนะครับผมโครงสร้างดีมากนะฮะคันนี้คอกรองอากาศท่อกรอง นะครับฝาโครงฝาเครื่องนะฮะไม่มีการแกะการขันใดๆทั้งสิ้นนะครับ พัดลมยางรองแท่นเครื่องทำงานปกติมาร์คสีเดิมโรงงานยังอยู่มีให้เห็นนะครับโครงสร้างคานซ้ายขวาสวยมากนะครับพี่ๆนะซีลยางเบ้าโช้คนะครับน็อตยึดโช้คนะฮะอะไรต่างๆนะครับผม ไร้ริ้วรอยยางรองแท่นเครื่องแน่นๆแบบนี้ แบตเตอรี่ไฟเดี๋ยวผมชาร์จไฟเช็คไฟให้นะครับนี่ตัวน็อตนะฮะ ไม่มีการถอดการขันใดๆเกิดขึ้น ฝาโป้งนะครับบุหนังบุนุ่มมาค่อนข้างสวยซีลยางรองฝาโปร่งนะครับผมสติ๊กเกอร์คำเตือนรูระบายอากาศฝาโปร่งพวกนี้อยู่ครบหมดนะครับ นี่สวยแบบนี้พี่ๆรีบเลยนะครับในราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฝาโปร่งเดิมแท้นะ ติด ติดต่อหาผมด่วนนะครับเซลล์หนวดทอโต้เบอร์โทรด้านล่างศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดครับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกับ Toyota Camry คันนี้ สองจุดศูนย์ จี นะฮะโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้า นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจรีบติดต่อหาผมได้เลยวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ